ทำไมต้องให้ AIA ดูแลคุณครับ เพราะว่า AIA เนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประกันชีวิตและสุขภาพ เพราะค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีครับ โดยเฉพาะโรคร้ายแรง เหตุร้ายอย่างอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ครับ นอกจากความบอบช้ำทางกายแล้ว จิตใจของคุณก็อาจจะเป็นกังวลกับค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลที่สูง เพราะการรักษาโรคร้ายแรงบางโรคอาจทำให้เกิดวิกฤตการเงินต่อครอบครัว การทำประกันโรคร้ายแรงไว้ เสมือนคุณปกป้องเงินออมส่วนใหญ่ไว้ด้วยการสละเงินส่วนน้อย เมื่อเกิดเหตุร้าย เพื่อแบ่งเบาภาระค่ารักษาพยาบาลแทนคุณ และบรรเทาการเดือดร้อนของครอบครัว ต่อมาครับ ก็เป็นการป้องกันการเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อยที่อาจนำไปสู่โรคร้ายแรงได้ครับ การมีประกันสุขภาพจะช่วยเพิ่มความอุ่นใจให้กับคุณและคนที่คุณรักทำให้คุณกล้าที่จะไปพบแพทย์มากขึ้น ถึงแม้ว่าคุณจะมีอาการเจ็บป่วยเพียงเล็กน้อย แต่อาจเป็นอาการที่บอกเหตุของโรคร้ายแรงก็ได้ครับ ส่วนสำคัญเลยเนี่ยที่ผมบอกว่าค่ารักษาพยาบาลที่สูงขึ้นเรื่อยๆทุกปีเนี่ยอันนี้คือแบบว่าสำคัญจริงๆนะครับยกตัวอย่างเช่น ที่ผมเคยทำเรื่องสรุปกรมธรรม์ให้กับลูกค้าที่เคยมีประกันของ AIA แล้วนะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยเขามีประกันไว้นะครับหลายปีเลยทีเดียวนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยค่ารักษาพยาบาลจะมีราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบันถูกไหมครับ พอผมทำเรื่องสรุปกรมธรรม์ให้เนี่ยเขามีประกันครับ แต่ประกันที่เขามีเนี่ยมันไป cover ค่าใช้จ่ายที่เหมาะสมกับค่ารักษาพยาบาล เมื่อก่อนหน้านี้หลายปีนั่นเองครับ พอค่ารักษาพยาบาลมันสูงขึ้น ประกันที่เขามีไว้เนี่ยมันก็เลยกลับไม่พอ ก็เลยทำให้เขาเนี่ยควรที่จะมีประกันสุขภาพที่รองรับวงเงินการรักษาที่มากขึ้นนั่นเองครับ